สวัสดีครับ
เอา
วันนี้เรามา
สวัสดี สวัสดี
แนะนำวิธีฟาร์มตังในเกม
สวัสดี
EMBR กันครับ มาแนะนำวิธีฟาร์มตังเกม EMBR นะ
อ่าฮะมันทำไงอ่ะ
เข้ามาที่ map เลือก Salvage แล้วก็ไปลุยกันเลย
อ่า ไอ้แบบนี้ไม่ต้องทำอะไรบ้างอะในที่เขาต้องการให้ทำ
ก็คือมีหน้าที่ขนของ ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นแบบว่า คนไม่อยู่บ้าน แล้วเกิดไฟไหม้ เขาก็เลยจ้างเราให้มาขนของออกจากบ้านให้หน่อย
อืม
ไม่ใช่การขโมยของนะ
หน่อยเดียวเองอะ
เป็นการแบบว่าช่วยกันขนของออกมาจากบ้านเขาครับ
นี่ ถ้าดูจากบนมุมซ้ายนะเขาจะบอกว่าให้ return น่ะ797.35 บาท
ได้แล้วเนี่ยอย่างของผม 15.26
มีมูลค่า
นี่มาที่สี่เหลี่ยมนี้ครับ
9 มันจะมีสี่เหลี่ยมสีเทาแบบนี้ให้เราของมาวางไว้
นี่เราก็วางเลย
แล้วบนมุมซ้ายมันก็จะมีราคามีค่าจำนวนสิ่งของ ที่เรายกไปตอนนี้มีทั้งหมดรวมทั้งหมด39 บาทแหละ
ได้แล้ว ไอ้พวกนี้ก็ขนได้นะครับ ที่เป็นพวกถังน้ำมันถังแก๊สอะไรทั้งหลายแหละ
อ่าฮะ
นี่มูลค่าทั้ง29 บาท ขนไปเลย กล่องลังอะไรอย่าง
ใครไปเอาเงินกัน
ปุ๊บนี่
งี้ก็ยังได้ ขนมาเลย ขนมาเลย เล่นกับเพื่อนก็ช่วยกันขนครับ อย่าอู้นะครับ
เสร็จแล้ว
นี่เงินก็นับ ขนไปให้หมดครับ
นี่เราขนเก้าอี้ก่อนเลยขนที่ขนง่ายๆเลย มันจะมีพวกเก้าอี้เนี่ยก็ได้ราคาดีอยู่ตราบใดถ้าไฟยังไม่ไหม้นะ
เนี่ยแม้แต่อันนี้นะครับ เนี่ยก็ยังขนได้ แต่มูลค่าน้อยหน่อย
อะไรอะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอะ
อะไรคืออันนี้เอออะไรคืออันนี้
อันนี้คือกล่องแบบกล่องน้อยๆที่อยู่ตามชั้นเนี่ย นี่ครับ อันนี้ก็ได้นี่
ก็ยังขนได้ก็ยังขนได้
อันนี้ได้ทั้งสองเนี่ย พัดลม นี่ ลมได้8 บาท
เฮ้ยดูคอมพิวเตอร์ตัวนี้ดิเขาเปิดกุ้มกิ่มดูด้วยอ่ะ
ทำไม
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหนี่
แต่ทำไมเขาไม่ติดตามช่อง
ลูกค้า
The Eat ไว้วะ
เฮ้ย ดูดีๆมันมีเขาอาจจะแบบสับจอไว้อีกแท็บหนึ่งหรือเปล่า
เขาก็เลือกไงเขาก็เลือกไง อ๋อมีแคปหนึ่งแต่เขาดูเฉยเขาไม่ได้กดซับนะ
อ๋อ
เฮ้ย ต้องกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้
เออ
ถ้าชอบอยากใช้คำว่าชอบคลิปแบบนี้ถ้าชอบคนแบบนี้กด Subscribe ด้วยนะครับ
อย่างพวกเรา
<laughs> คนบ้าๆบอๆแบบนี้
อุ้ย
สาระไม่มี
มีแต่
มีแต่
นะครับ
ฮะ
อ่าฮะ
เซ็นเซอร์ไว้เอาเซ็นเซอร์ไว้ให้ไม่ต้องแบบว่าออกเสียง
อ๋อ
ก็ช่องว่างเมื่อกี้คนดูเต็มเอาเองไง
ไม่มี แต่มี
อ๋อโอเค
นะครับ
อุ้ยอุ้ยไม้ถล่มไม้ถล่ม
มันพังแล้ว ไม้จะทำหินจะทลาย
อุ้ย
ไม้ถล่มลงมา
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วผมทุบไม้ให้ สปริงเกอร์ผมมีประโยชน์มากดูดิไฟไม่ลามเลย
สุดยอดเลย
เอ้า ทำไมผมอยู่เนี่ยอ๋อนี่อันนี้ก็คือแบบว่าไม้ถล่มนะเราก็ต้องสับ นี่สติกเกอร์เก็บมา อันนี้ยกได้ไหมอันนี้ไม่ได้
นี่เราก็โยนออกไปเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อย
อันนี้ได้ไหมไม่ได้ โต๊ะไม่ได้
ลงไปเก็บ นี่ได้ไหมไม่ได้
นี่ผมปิดไฟ
เนี่ยเดี๋ยวค่อยลงไปเก็บ
เฮ้ยลังนี่ก็ได้กล่องแบบว่ากล่องโง่ๆเลยเนี่ยแต่เหมือนจะออกไม่ได้เปล่า ได้โอเค
ไม่ได้กล่องอีกแล้ว
นี่ที่เราโยนมาเมื่อกี้นะ
นี่
มาวางเลย
มันเราต้องเรียงเลยนะเรียงให้มันใส่ได้เยอะๆอู้งานทุกคนวิธีการอู้งานทำเป็นเรียง นี่
เฮ้ย ไปทำงาน <laughs> มีคนอู้งาน แทนที่จะไปขนมานั่งเรียง
ผมหลับอยู่ในห้องน้ำไม่เห็นมีใครทักผมเลยนะ
ก็ไม่เห็นไง <laughs> ถ้าเห็นถึงจะทักไง
อ๋อ
เฮ้ยใกล้แล้วทุกคนอีก100เดียว
เย้ มีอะไรให้ขนอีกไหม นี่ไง
ขนมาไว้ขนมาไว้ เฮ้ยใครโยนมาเลยเมื่อกี้
ไม่ได้โยนพี่ไม่ได้โยน
ครบแล้วมั้ง ครบแล้วมั้งเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วเฮ้ยครบแล้ว
นี่ไงครบแล้ว
ไปต่อไปแล้วก็ออกไปที่โซนที่เขาให้ออกก็คือโซนที่เราวางของนี่แหละ ไปปึ๊บ
นี่ เอามาเพิ่ม เอามาเพิ่ม นี่
เฮ้ยมีทิมเบอรีนด้วยเหรอ
ใส่หลังคาด้วยใส่หลังคา
วางไปเลย นี่ครับ
นี่แล้วเราก็จะได้เงินมา
โอ้โห
1,674 บาท
1,691
อ่า
แต่ละคนจะได้ไม่เท่ากันนะถ้างั้นอ่ะ
ใช่ผมได้มา250
ก็ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง
กดด้วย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 
TheEastGamer แล้วก็ช่อง
กดด้วย
KrumKrim ขอบคุณครับ
เย้ กดเลย
แต่ถ้าทุกคนขี้เกียจกดช่องKrumKrimอย่างเดียวก็ได้นะครับบ๊ายบาย
เฮ้
ไง
<laughs>
That I don't accept.